ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง เน้นย้ำการสกัดกั้นผู้ลักลอบเข้าหนีเมืองโดยผิดกฎหมาย และมาตรการป้องกันไวรัส Covid สิบเก้า ตามแนวชายแดน ห้วงกลางดึกคืนวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา พลตรีนฤทธิ์ ถาวรวงศ์ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครอง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ตรวจเยี่ยมปฏิบัติงานของกองกำลังป้องกันชายแดน และจุดตรวจร่วมภาคประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เพื่อเน้นย้ำให้แนวทางในการสกัดกั้นการลักลอบเข้าหนีเมืองโดยผิดกฎหมาย และการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันไวรัส Covid สิบเก้า รวมทั้งให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็ง